แอร์ Mitsubishi Electric มิสเตอร์สลิม ติดไฟกระพริบแบบนี้นะครับ จะแก้ไขยังไง เบื้องต้นเราต้องเช็ค Error Code ด้วยรีโมทก่อนนะครับ เช็ค Error Code อย่างไร มาดูกันครับ ขั้นตอนการหา Error Code นะครับ กดโหมดและกด To Cool พร้อมกันนะครับ นิ้วชี้กดไปที่ Reset นะครับ นิ้วชี้ยก Reset ขึ้น รอตัวเลขหน้าจอขึ้นเป็นเลขมั่วๆนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยมือออกนะครับ กดขึ้นหรือกดลงก็ได้นะครับ เพื่อหา Error Code นะครับ ถ้ามีการปิ๊บปิ๊บแสดงว่ารหัส Error Code ที่พบคือตัวนั้นนะครับ นี่ครับ พบว่า Error Code E6 ก็เปิดดูคู่มือ แล้วก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการตรวจเช็ค Error Code Air Mitsubishi Electric ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ